กาลครั้งหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ มีเด็กสาวตัวน้อยอาศัยอยู่ตามลำพังกลางป่าเขา แม้จะยังเด็กแต่เธอก็เลี้ยงชีพได้ด้วยซาลาเปาประจำตระกูลที่ส่งต่อมารุ่นสู่รุ่น มือใหม่อย่างเธอมีไฟแรงอย่างมาก แม้ว่าจะไม่เก่ง แต่เธอก็ตัดสินใจลงไปขายที่เมืองข้างล่าง แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าที่นี่จะไม่ค่อยชอบกินซาลาเปาเท่าไหร่นัก แต่เธอไม่ย่อท้อจิตวิญญาณนักสู้บอกให้เธอหาลูกค้ารายใหม่ในทันที เด็กสาวตัวน้อยต้องถือตะกร้าหนักๆเพื่อมาขายซาลาเปา บางวันก็โดนเจ้าถิ่นมารังแกเรียกเก็บค่าที่ ไม่ว่าเธอจะอ้อนวอนอย่างไรซาลาเปาก็ขายไม่ค่อยออก จนกระทั่งเธอเจอเด็กน้อยที่ดูจะหิวโหยอย่างมาก ด้วยความสงสารจึงได้เอาซาลาเปาไปให้กิน ชาวเมืองมองเธอเปลี่ยนไป คนในเมืองหันมาอุดหนุนซาลาเปาของเธอมากขึ้น ใครกินก็หลงหัวปักหัวปำขนาดสาวน้อยกลับหมู่บ้านยังตามมาเพื่อซาลาเปาลูกเดียว กินคนเดียวไม่ได้ของอร่อยมันต้องบอกต่อ สาวน้อยตอนนี้ได้กลายเป็นขวัญใจชาวเมืองเป็นที่เรียบร้อย ผู้ใหญ่บ้านเดินทางมาขอบคุณอย่างลับๆ แต่กลับต้องมาเจอความจริงที่น่าตกใจ ชาวเมืองที่เห็นแท้จริงถูกส่งมาขโมยสูตรลับประจำตระกูล เมื่อหน้ากากถูกเปิดเผย พวกมันได้ยกกำลังมาที่หมู่บ้านเพื่อแย่งชิง แต่ผู้ใหญ่บ้านได้ยืนหยัดต่อสู้ แม้ต้องแลกมาด้วยชีวิตเพราะหัวใจวายตาย สาวน้อยและพวกชาวบ้านได้ต่อต้านกันอย่างสุดกำลัง ในตอนที่ไม่เห็นแสงสว่าง ผู้ใหญ่บ้านได้ฟื้นขึ้นมาด้วย CPR ปกป้องสูตรลับไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถต้านทานความอร่อยจากซาลาเปาเนื้อดาร์กบริษัทชั่วได้ถูกเปิดโปงและในที่สุดก็ได้ปิดตัวลงไป